ปักหมุดร่องรอยวัฒนธรรมจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติ ตอนที่สามกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง
สวัสดีครับ ยังอยู่กับผมอาร์มกรกันนะครับ กับการปักหมุดตามรอยวัฒนธรรมจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติ และเช่นเคยวันนี้อยู่กับกูรูที่น่ารักที่สุดครับ พี่หมีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาร์มครับ
แซวพี่หมีก่อนเลยวันนี้มาพร้อมผ้าพันคอนะครับ
ครับหนาวนิดนึงครับผม
<laughs> อ้าวพี่หมีครับ วันนี้เราไปเที่ยวตามรอยวัฒนธรรมที่ไหนดีครับ
เอาอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยนะครับเราเอาเรื่องกรุงเทพกันดีกว่าครับกรุงเทพแบบจุดเริ่มต้นใจกลางกรุงเทพกันเลยครับ
อืม ว้าว ว่าแต่ว่าที่ว่าจุดเริ่มต้นที่ว่าใจกลางกรุงเทพเนี่ย มันตรงไหนครับพี่หมี
อืมก็คือตรงที่ใครๆก็รู้จักเรียกกันว่าเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นในยังไงล่ะครับ
อ๋อ เห็นภาพครับ เป็นยังไงครับ
ครับคือเริ่มแรกเลยนะครับก่อนจะสิ้นยุคธนบุรีเนี่ยบ้านเมืองเกิดจลาจลครับรัชกาลที่หนึ่งซึ่งตอนนั้นดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนี่ยกำลังยกทัพไปรบที่ชายแดนด้านเขมรอยู่พอท่านทราบว่ามีการจลาจลเกิดขึ้นก็เลยยกทัพกลับมาแล้วก็ส่งคนไปดูลาดเลาว่าในเมืองหลวงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
อืม อืม อืม
ระหว่างนั้นท่านก็พักทัพอยู่ที่นี่ครับซึ่งตรงนี้มีตำนานเล่าว่าท่านได้ให้ไพร่พลรวมทั้งตัวท่านเนี่ยชำระร่างกายให้สะอาดหลังจากเดินทัพกันมาไกล
อืม
ถ้าเรียกคำสามัญก็ต้องบอกว่าอาบน้ำสระเผ้าสระผมกันนั่นแหละครับตรงนี้รู้ไหมว่าที่ไหน
อาบน้ำ ครับ โอ้ สระ อาบน้ำสระ ถ้าผมเดานะต้องมีคำว่าสระอะไร วัดสะเกษป่ะครับ
ใช่ถูกต้องครับวัดสะเกษนั่นเองครับจากนั้นท่านก็เข้าไปจัดการบ้านเมืองให้เรียบร้อยให้กลับคืนสู่ความเป็นปกติสุข
นี่เดา เดาเก่งนะฮะ <laughs> อืม
แล้วท่านก็เล็งเห็นว่ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่เล็กเกินไปซะแล้วขยับขยายยากบ้านเมืองก็กำลังเจริญขึ้นเรื่อยๆก็เลยทรงย้ายเมืองหลวงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาอยู่ฝั่งทางนี้แล้วก็แน่นอนครับว่าเราจะไม่ย้อนอดีตกลับไปที่กรุงศรีอยุธยาแล้วจะมุ่งหน้าไปสู่อนาคตกับเมืองหลวงแห่งใหม่ประชาชนก็จะได้เป็นที่แน่ใจว่าจะฝากอนาคตไว้กับเมืองหลวงแห่งใหม่นี้แหละ
เออ อืม ซึ่งอ่ะก่อนที่จะมาจุดนี้เนี่ยแน่นอนการที่จะมีเมืองใหม่เกิดขึ้น ก่อนหน้าที่จะมีเมืองนี้นะฮะที่เรียกเรียกกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นอะไรอะครับตรงนี้
ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับอามครับแต่เดิมเนี่ยเป็นที่ทำมาหากินของชาวจีนครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยโปรดให้ย้ายชาวจีนไปไว้ที่สำเพ็งแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ทรงสร้างเป็นพระราชวังและก็ขุดคูคลองล้อมรอบตามแบบอย่างอยุธยา
อ๋อ อืม
เริ่มจากขยายคูเมืองชั้นใน แล้วก็ขุดคลองรอบกรุงออกไปอีกเป็นชั้นไกลออกไปอีก แปดร้อย เมตรซึ่งก็คือคลองโอ่งอ่างและก็คลองบางลำพู
อืม
เชื่อมด้วยคลองหลอดวัดราชบพิตรและคลองหลอดวัดราชนัดดา
อ๋อ
พื้นที่ตรงนี้แหละครับ ก็คือใจกลางของกรุงเทพมหานคร
เกาะรัตนโกสินทร์
ถูกต้องครับ
ครับอืมเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะอ้าวพูดถึงวัดสะเกตงั้นก็ไปดูขยายความอีกสักนิดหนึ่งที่วัดนี้นะครับถ้าล่องไปตามคลองหลอดผ่านทางวัดราชนัดดารามไปจนถึงสนามหลวงเลย
ครับ ครับ
อยากรู้ครับว่าเราจะเจอร่องรอยวัฒนธรรมในสมัยรัชกาลที่หนึ่งยังมีเหลืออยู่บ้างไหมครับ
อ่ะ ลองไปดูกัน เริ่มจากวัดครับ เราก็ควรจะเล่าเรื่องพระสักหน่อย
อืม
ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยสร้างพระสักเท่าไหร่ แม้ว่าพระองค์จะบูรณะวัดต่างๆขึ้นมาหลายต่อหลายวัดก็ตาม
เอ้า
แต่ทำไมไม่ค่อยสร้างพระรู้ไหม
ครับ อ่าถ้าผมเดานะครับช่วงรัชกาลที่หนึ่งก็น่าจะยังหาช่างยากเหรอครับ
อืม ก็มีส่วนนะแต่จะว่าไปเนี่ยช่างสมัยอยุธยาก็ไม่ค่อยเหลือแล้วสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
แต่ช่างสมัยรัตนโกสินทร์เองก็ยังพอมีอยู่ พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นมาในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็อย่างเช่น พระคันธารราชที่ใช้ในการประกอบพระราชพิธีพืชมงคล
อืม
พระพุทธจักรพรรดิประดิษฐานอยู่ในหอพระสุลาลัยพิมานในพระบรมมหาราชวังพระศรีสรรเพชญ์พระประธานในพระอุโบสถวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์แต่จริงๆนะครับอามครับ
อืม
เหตุผลจริงๆที่ไม่ค่อยสร้างพระในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย เพราะว่าท่านโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธรูปที่ถูกทอดทิ้งไว้ที่เมืองสุโขทัย เมืองลพบุรี และก็กรุงศรีอยุธยากว่า หนึ่งพันห้าร้อย องค์
โอ
มาบูร้ณะ แล้วก็พระราชทานไปเป็นพระประธานในพระอารามต่างๆ ซึ่งนั่นก็แปลว่าเวลาเราไปดูพระพุทธรูปตามวัดต่างๆในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะพบกับร่องรอยวัฒนธรรมของเราที่สืบมาแต่โบราณนั่นเอง
เรียกว่าไม่ได้หายไปไหนเลยแล้วก็รวบรวมมาอยู่ตรงที่นี่ที่ศูนย์กลางแห่งนี้
ถูกต้องครับ อยู่ที่นี่เองครับ และนอกจากพระพุทธรูปแล้วนะครับ
ครับ
พระธรรมและก็พระสงฆ์นี่ก็สำคัญครับ ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านทรงเห็นว่าหลังจากที่ผ่านสงครามมาหลายครั้ง
อืม
พระไตรปิฎกที่เรามีอยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่นัก ขาดหายไปก็หลายส่วน แม้ว่าจะมีการรวบรวมคัดลอกเอาไว้ แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี รัชกาลที่หนึ่งก็เลยโปรดให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎกโดยการคัดเลือกพระสงฆ์ทรงความรู้ทางพระปริยัติธรรม สองร้อยสิบแปด รูป กับราชบัณฑิตอีก สามสิบสอง ท่าน ร่วมกันสังคายนา ใช้เวลาสังคายนาอยู่ ห้า เดือน ก็สำเร็จเป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวง
อืม
แล้วก็โปรดให้มีการคัดลอกพระราชทานไปยังพระอารามหลวงทุกแห่ง
โอ้โหนะฮะน่าสนใจมากๆพี่หมีครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธก็คือรวบรวมพระพุทธรูปตามหัวเมืองต่างๆ
ครับ
พระธรรมก็เป็นเรื่องของพระไตรปิฎกมีการชำระ
ครับ
และพระสงฆ์ล่ะครับ
พระสงฆ์เนี่ยนะครับก็มีเหมือนกันครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมื่อเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติแล้วเนี่ยท่านได้ทรงเร่งรีบฟื้นฟูคณะสงฆ์เนื่องจากทรงเห็นว่าพระสงฆ์บางส่วนมีวัตรปฏิบัติไม่เหมาะสม
อืม
ละทิ้งข้อบัญญัติทางพระวินัยทำให้เป็นแบบอย่างที่ไม่สมควรถึงกับมีพระราชดำริว่าเป็นคนอาสัตย์สอพลอทำให้เสียแผ่นดิน
อื้อฮือ
จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สอบสวนและสึกพระที่มีพระวินัยหย่อนยานเสียส่วนพระสงฆ์ที่ทรงคุณธรรมก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์และส่งไปประจำตามวัดต่างๆเพื่อปกครองดูแลพระสงฆ์สามเณรให้เรียบร้อยต่อไปครับ
โอ้โฮดีจังเลยนะครับใช้คำว่าท่านทรงเด็ดขาดสมกับเป็นนักรบแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับและนอกจากนั้นนะครับพระองค์ท่านก็ยังทรงเริ่มตราระเบียบพระสงฆ์หรือที่เรียกว่ากฎพระสงฆ์เพื่อแก้ไขคณะสงฆ์ที่อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของประชาชนให้กลับมาปฏิบัติเคร่งครัดตามพระวินัยเหมือนในสมัยพุทธกาลครับ
ว้าวสาธุเลยครับ
ครับและในสมัยนั้นนะครับยังมีการห้ามพระเทศตลกขนองครับซึ่งถ้าใครทำเนี่ยจะถูกลงโทษทั้งพระทั้งญาติโยมที่ฟังด้วย
อืม โอ้โฮลงโทษโยมด้วยเหรอครับ
ใช่ครับและยังห้ามพระภิกษุสามเณรเนี่ยรับฝากสิ่งของเงินทองของฆราวาส
อืม
ห้ามเรียนวิชาอิทธิฤทธิ์และถ้าไปมีเรื่องพัวพันทางชู้สาวเนี่ยให้เป็นปาราชิกจับสึกถ้าใครปกปิดเรื่องปาราชิกเอาไว้จะถูกลงโทษถึงเจ็ดชั่วโคตรเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮเรียกว่ากฎเข้มข้นแล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยความเข้มข้นของพระองค์นี้เองครับการพระศาสนาก็เลยเรียบร้อยได้รับศรัทธาจากประชาชนชาวพุทธมากมายเลยทีเดียวครับ
อืม โอ้ครับ
ถ้าพูดถึงร่องรอยวัฒนธรรมสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราก็เริ่มต้นกันที่วัดพระแก้วหรือชื่อที่เป็นทางการก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับวัดนี้เนี่ยนะครับสร้างขึ้นพร้อมๆกับการสร้างพระบรมมหาราชวังและการสร้างกรุงเทพเมื่อปี
อืม อืม ครับ
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตามประเพณีเนี่ยการสร้างพระอารามหลวงในพระราชวังเนี่ยมีมาตั้งแต่อดีตแล้วอย่างวัดมหาธาตุในเขตพระราชวังกรุงสุโขทัยแล้วก็วัดพระศรีสรรเพชญในเขตพระราชวังกรุงศรีอยุธยาคือจะมีแต่เขตพุทธาวาสแต่ไม่มีสังฆาวาสครับ
ก็คือไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่วัด
ถูกต้องเก่งมากครับอาร์มครับวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนั่นเองและ
ครับ อืม
รอบๆเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์พระอุโบสถพระวิหารและก็หอไตรต่างๆด้วยครับ
งดงามมากครับ
พระระเบียงรอบพระอารามสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่เหมือนกับสมัยนี้หรอกนะครับตรงประตูศรีรัตนศาสดาที่ผนังระเบียงเนี่ยจะเป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งการวาดภาพและการเล่าเรื่องและรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แสดงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคนั้นเนี่ยถูกซ่อนเอาไว้ตรงนั้นตรงนี้ในภาพเขาเรียกพวกนี้ว่าภาพกาบครับ
โอ้ ครับหลายภาพถ้าผมจำไม่ผิดนะ พูดเป็นยุคนี้ก็มีความทะลึ่งมีความสิบแปดบวกเหมือนกันนะครับจะว่าไป
ถูกครับถูกครับนั่นแหละครับศิลปินเนี่ยต้องมีอารมณ์ศิลป์บ้างกันเป็นบางเวลาใช่ไหมล่ะครับพอตอนพักจากการวาดภาพใหญ่ศิลปินก็มักจะแอบวาดภาพเล็กๆน้อยๆสะท้อนอารมณ์ตัวเองบ้างเป็นธรรมดาครับ
<laughs> อ่า <laughs> ครับ
แต่ที่สวยมากๆก็คือภาพบนบานประตูมุกที่พระอุโบสถซึ่งเป็นฝีมือของเจ้าพระยามหาเสนาบุญนาคที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นงานฝีมือที่มีความยอดเยี่ยมที่สุดชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวครับ
อืมสวยงามจริงๆครับภาพนี้
และที่ต้องบอกก็คือว่าพระแก้วมรกตที่ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์ของชาติไทยเราเนี่ยแหละครับ
อืม อืมพระแก้วมรกตเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นพระพุทธรูปองค์สำคัญของบ้านเราอยากรู้ประวัติครับพี่หมี
อืมต้องบอกว่ามีความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวครับอ่ะเป็นว่าเดี๋ยวขอเล่าย่อๆกันละกันครับว่าในสมัยโบราณเนี่ยยุคที่ยังไม่มีประเทศนั้นประเทศนี้แบบในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
พระแก้วมรกตถือว่าเป็นพระที่แกะสลักจากหยกอ่อนศิลปะยุคเชียงแสน ประดิษฐานอยู่หลายที่ในดินแดนแถบนี้ครับตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางหลวงพระบางเวียงจันทน์ธนบุรีมาจนกระทั่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันครับ
อืม อ๋อครับหลายที่จริงๆครับ
ใช่ครับแล้วเครื่องทรงของพระแก้วมรกตที่มีสามฤดูเนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสร้างเครื่องทรงฤดูร้อนและฤดูฝนถวายเป็นพุทธบูชาครับต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามทรงสร้างเครื่องทรงฤดูหนาวถวายโดยใช้ช่างฝีมือดีเยี่ยมในสมัยนั้นเป็นผู้สร้างขึ้นจนมาถึงในสมัยรัชกาลที่เก้าเครื่องทรงชุดเดิมก็เก่าแล้วก็ชำรุดเกินกว่าจะซ่อมให้งดงามอย่างเดิมได้
อืม อืม อืม
ก็เลยมีการสร้างเครื่องทรงชุดใหม่เพื่อใช้ในพระราชพิธีส่วนเครื่องทรงชุดเดิมก็เก็บรักษาไว้เป็นมรดกของชาติต่อไปครับ
โอ้โหงดงามมากครับพี่หมี
ใช่ครับอ้าวทีนี้ถัดมาก็ต้องมาที่นี่ครับศาลหลักเมืองครับ
อืมใกล้ๆกัน
ครับศาลหลักเมืองเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีสองหลักนะครับหลักเดิมเนี่ยสร้างเมื่อตอนสร้างกรุงเทพทีแรกสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนิ้วพ้นพื้นหนึ่งร้อยแปดนิ้วฝังอยู่ในดินเนี่ยเจ็ดสิบเก้านิ้วครับ ส่วนหลักที่สองรัชกาลที่สี่โปรดให้สร้างขึ้นมีความสูงหนึ่งร้อยแปดนิ้วมีลักษณะตามแบบอย่างกรุงศรีอยุธยาแล้วอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ด้วยกันในศาลหลักเมืองที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับ
อืม อื้อหือ ด้านนอกล่ะครับของศาลหลักเมืองเป็นยังไงครับ
อ่าที่ด้านนอกเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยคือซุ้มเทพารักษ์ทั้งห้าคือเจ้าพ่อหอกลองเจ้าพ่อเจตคุปพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองและก็พระการชัยศรีครับ
อื้อหืออ่ะถัดมาอีกสักนิดนึงครับถัดมาจากศาลหลักเมืองไปดูที่หน้ากระทรวงกลาโหมตรงนี้นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ปืนใหญ่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพระองค์ทรงเป็นนักรบครับเราก็มาดูแสนยานุภาพของอาวุธในสมัยนั้นกันครับ
อื้อหือ
และนี่ก็คือปืนนารายณ์สังหารเป็นปืนสำริดบรรจุกระสุนทางปากกระบอกใช้ดินดำเป็นดินระเบิดเป็นปืนป้อมนะครับไม่ใช่ปืนสนามซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเพื่อให้คู่กับปืนพญาตานีครับส่วนปืนพญาตานีเนี่ยนะครับอามตำนานเล่าว่าเมื่อคราวศึกเก้าทัพกรมพระราชวังบวรได้ยกทัพไปตีเมืองทางใต้
อืม
ได้ปืนกระบอกนี้มากับอีกกระบอกหนึ่งคู่กันชื่อว่าปืนศรีนครีแต่บังเอิญปืนศรีนครีเนี่ยตกน้ำไปซะก่อนจึงเหลือแค่ปืนพญาตานีกระบอกเดียวรัชกาลที่หนึ่งจึงโปรดให้สร้างปืนนารายณ์สังหารไว้คู่กับปืนพญาตานีครับ
อืม โอ้โหนะฮะน่าสนใจมากๆครับพี่หมีนี่ก็เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจที่เราพาไปปักหมุดร่องรอยวัฒนธรรมนะฮะกับความเป็นมาของชาติในวันนี้ในยุคนี้ก็จะเห็นร่องรอยที่สะท้อนจากเรื่องราวจากเมื่อวันวานแล้วก็จริงๆยังครบถ้วนนะครับในเรื่องราวความเป็นบ้านเมืองของเราเออกว่าจะมาเป็นชาติของเราได้ทุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าต้องผ่านศึกสงครามมาไม่ง่ายเลยฮะ
อืม ใช่ครับพระเจ้าแผ่นดินและพระสงฆ์นิกรในสมัยโบราณเนี่ยนะครับได้ร่วมใจร่วมมือกันรักษาบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับอามครับ
แล้วพอผ่านศึกสงครามมาถึงยุครัชกาลที่หนึ่งนะครับที่บ้านเมืองยุคนี้เนี่ยตอนนั้นยังถือว่ายังอยู่ในยุคสงครามอยู่ไหมฮะ
เมื่อว่างเว้นจากการศึกนะครับรัชกาลที่หนึ่งก็โปรดให้สร้างเสาชิงช้าไว้สำหรับประกอบพระราชพิธีตรียัมปวาย
อืม
ถวายพระอิศวรที่เสด็จลงมาเยี่ยมเยือนชาวโลกมีการโล้ชิงช้าซึ่งเปรียบเสมือนพญานาคไกวตัวให้พระอิศวรดูว่าโลกมั่นคงแข็งแรงดีอยู่ไหมซึ่งก็เปรียบเหมือนพระราชอาณาจักรกรุงรัตนโกสินทร์แข็งแรงดีซึ่งตรงนี้เป็นคติความเชื่อที่ทำกันมาจนในยุคหลังก็ยกเลิกไปล่ะครับ
อืมครับพอนึกภาพตามตอนที่เขาโล้ชิงช้านี่คงจะน่าหวาดเสียวน่าดูฮะ
ใช่ครับหวาดเสียวมากๆเลยล่ะครับ
นี่คือร่องรอยวัฒนธรรมครับในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจริงๆแล้วมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับพี่หมีจากวัดสะเกตจนมาถึงวัดพระแก้วมาศาลหลักเมืองแล้วก็มาถึงเรื่องราวปืนใหญ่แล้วก็เมื่อกี้นี้เสาชิงช้าด้วย
ใช่ครับแล้วถ้าจะว่ากันไปจริงๆนะครับนี่ก็เกือบจะครบแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพี่หมีจะพาไปปิดท้ายที่นี่ก็แล้วกันครับ
ครับ อ่าที่ไหนครับ
อ่าตามมาตามมาเลยครับ นี่ไง
อ้าวนี่มันสะพานพุทธนี่ครับ
ถูกต้องครับอาร์มครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับ ตอนที่กรุงรัตนโกสินทร์ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด เนี่ยมีการสร้างสะพานนี้ขึ้น ก็คือสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์ครับ ใช้เวลาสร้างนาน สี่ ปี พระบรมรูปทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ประทับเหนือพระราชบัลลังก์หล่อด้วยทองสำริด ส่วนสะพานเนี่ยเป็นสะพานเหล็กสีเขียว ตามสีประจำวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ หนึ่ง และรัชกาลที่ เจ็ด เปิดสะพานให้เรือลอดผ่านได้ โครงสร้างสะพานเนี่ยมองจากทางอากาศเนี่ยจะเห็นเป็นรูปลูกศร ออกแบบตามตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ เจ็ด
โอ้โหนับว่าสง่างามแล้วคงต้องใช้คำว่าเป็นเกียรติเป็นศรีกับพระนครครับ
ใช่แล้วครับ แล้วบริเวณรอบๆนะครับ ก็ยังมีวัดราชบูรณะ
อืม
ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หนึ่ง ด้านนั้นก็โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า แล้วก็ใกล้ๆกันก็คือปากคลองตลาด คือในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ โปรดให้ขุดคลองตลาดเชื่อมกับคลองอื่นๆที่ขุดมาก่อนหน้านี้แล้ว แถวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าตะพานปลา ปัจจุบันเนี่ยก็มีผักสดดอกไม้ผลไม้มาวางขายกันเยอะแยะเต็มไปหมดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผมก็ไปซื้อดอกไม้บ่อยครับพี่หมี
อืมครับผมใช่ครับ
<laughs> สวยมากๆนะฮะแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วด้วยตอนนี้จะบอกว่าวันนี้ได้เห็นภาพของรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะฮะน่าสนใจมากๆแล้วก็มีความสำคัญกับบ้านเมืองโดยเฉพาะกรุงเทพของเรามากๆเลยสุดยอดจริงๆครับพี่หมี
ใช่ครับอามแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับพี่หมีอยากจะบอกว่าขอบคุณรายการนี้ที่นำเสนอร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ยังคงตกทอดมาจนถึงปัจจุบันที่เราเยี่ยมชมกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแค่เศษเสี้ยวในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเท่านั้นนะครับของดีๆของไทยเราเนี่ยยังมีอยู่อีกมากยังมีให้รอชมกันอีกเยอะครับไปศึกษาให้รู้ไปดูให้แจ่มแจ้งเพียงแต่ถ้าเราไม่ละเลยหรือหลงลืมไปเราก็จะค้นพบรากเหง้าของตัวตนของเราที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็อยากจะฝากไว้ให้ช่วยกันศึกษาและก็อนุรักษ์กันไว้ด้วยนะครับ
อืม นะครับเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือเหมือนกับเรารวมไฮไลท์ในสมัยยุคสมัยนั้นมาบางช่วงบางตอนเท่านั้นเองจริงๆยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่
และตอนต่อไปพลาดไม่ได้เลยนะพี่หมีเป็นเรื่องราวของศิลปะประติมากรรมวรรณกรรมจิตรกรรมนาฏยศิลป์นะครับแน่นอนนี่คือรัชสมัยรัชกาลที่สอง
ใช่ครับ
นะครับห้ามพลาดเลยคุณผู้ชมครับจะพาไปท่องเที่ยวติดตามการปักหมุดร่องรอยวัฒนธรรมจากประวัติศาสตร์ความเป็นชาติในตอนต่อไปแต่ตอนนี้ขอขอบคุณกูรูของเราครับขอบคุณพี่หมีมากๆครับ
ครับผม
และพบกันตอนหน้านะครับคุณผู้ชมห้ามพลาดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปักหมุดร่องรอยวัฒนธรรมจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติ ตอนที่สามกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง